สวัสดีครับ
ปีใหม่ครับผม อ่าเป็นไงบ้าง เออวันนี้คนเยอะมากเลยรู้สึกตื่นเต้นมากตอนเนี้ย คิดถึงไหมคิดถึงเหมือนกันนะฮะ เอาไม่ได้ยินเหรอฮะ ถ้าผมพูดอย่างนี้ได้ยินไหม
ได้ยิน
ฮะ
ได้ยิ
ทางนี้โล่งเหรอ
น
งั้นลอง ทางนี้ได้ยินครับ โอเคครับผมสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
จะมาอวยพรให้นะครับผมว่า ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนครับขอให้ปีนี้ใจดีกับทุกคนแล้วก็ใครคิดสิ่งใดก็ขอให้ทำสำเร็จในปีนี้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ
สาธุ
ครับผมแล้วก็ ครับผมครับ ฝากเตมอนด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ไม่ตลกดราม่า
โอ
ดราม่า
้
ดราม่า
เล่นยากไหมเล่นยากไหม
หัวเราะจะร้องไห้ เอาเล่น
เล่นมันยากไหมยากมากอู้
ยากมาก ไม่เคยเป็นเลยตัวเนี้ย
สงสารมากเลย
สงสารเตมอน
สงสารนิชา
ใช่สงสารเตมอนนะอุ้มพระหนักมากพระจริงด้วย ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงกลางเดี๋ยวผมไปหายทีอันนี้เดี๋ยวผมไล่ไปนะ รอก่อนนะ
ถามอะไรนายกคิดคิด
เตมอนกับเตใครเตมอนกับพี่เมนใครตลกกว่ากัน
ร้อนไหมครับ อะไรนะ
อ่ะถามดิ
เดี๋ยวให้มาก่อน
ฮะ อะไรได้
นี่
งั้นผมให้ถ่ายรูปคนนี้ถ่ายรูปก่อน
อ่ะจะถามไหมจะได้ให้คน
ถ่ายคลิป
ถ่ายอยู่
น่าจะถ่ายวิดีโอ
ปีนี้ผิดหวังมากครับเพราะมันไม่หนาวเท่าปีก่อนปีนี้ หนาวแบบนิดหน่อย
อืม
ใช่กลางวันก็ร้อนเหมือนเดิม
ปีใหม่ สรุปล่วงไหม
อะไรนะ
ล่วงไหม ข้ามคืนไหม
ก็คือไม่ได้ดูพลุอะภาพตัดอะ
โอ้ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เช้า
ฮะ
ไปเป็นยังไง
บอกไม่ถูก
อือ
ก็คือผมจำได้ว่าผมกำลังจะลุกมาทำอะไรสักอย่างแล้วแล้วก็รู้ตัวอีกทีคือตอนเช้าเลย
โอ้โห
เช้ามาต้องถอนไหม
จริง ฮะ
ถอนไหมได้ถอนไหม
เช้ามาต้องถอนไหม
ไม่ไหวไม่ไหวผมไม่ไหวเลยวันนั้นคือแบบกินอะไรไม่ลงเลย อะไรนะครับ
อะไรนะเตมอนกันอะไรนะ
ฮะ
เตมอนกับมีนใครตลกกัน
อ่ะเดี๋ยวถามดิ
ร้องอะไรฮะ อ๋ออันนั้นมัน อีกเวอร์ชันหนึ่งฮะถึงร้องได้ เวอร์ชันนี้ร้องยังไม่ได้
มึงปัก
จริงวันนี้มีแข่งตอนบ่ายโมงแต่มางานนี้จริงเหรอเป็นไงบ้างพี่ทิงได้ลงไหมพี่ทิง ลงเหรอเล่นดีไหมพี่ทิง อะไรนะ อ่าจริงเหรอแต่เขาถนัดแบบว่า แต่เขาถนัดแบบวงในบนคนไง
เฮ้ยมึงซูมของกูให้หน่อยดิ
แล้วมีนถนัดแบบไหน
อ๋อถนัดทุกอย่างครับ
อื
ทำอะไรก็ได้
ม
ทำไมอ้อนจังเลย
แข่งอีกทีเหรอก็น่าหลังแต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้แข่งอยู่หรือเปล่านะเพราะผมมาอีกทีก็ไปต่างประเทศมาแล้วครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเขายังจะให้แข่งอยู่หรือเปล่า
จะได้ไปส่งปะจะได้ไปส่งไหมนิชา
ไม่ทันครับไม่ทัน ใช่ไม่ทันไม่ทัน
จะได้
มิลานมิลานได้ไปส่งไหม
จะให้ไปส่งไหมนี่วันไปวันไป
ก็เดี๋ยวจะ กำหนดการอีกทีครับผมจะเดี๋ยวมีอีกทีเนาะครับผมเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมว่าจะไปส่งหรือเปล่า สวัสดีข้างหลังครับ ข้างหลังได้ยินไหมอ่ะ อ๋อไม่ได้ยินเหรอ
เอาแล้วตอบได้ไงวะ
ไม่ได้ยินแล้วตอบได้ไงอ่ะ
แล้วตอบได้ไงวะ
ตอบได้ไง อ๋อ อ่านปากผมเอาเนาะ
เร็วมึงรีบถามดิ มึงรีบถาม
รักนะได้ยินไหม ลำเอียงนี่ อ๋อ
ถามนี่
ครับรักนะได้ยินไหม ครับ
ผมจะไว้ยาว
โอเค ครับผม ครับ แล้วอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางเดี๋ยวเดี๋ยวสลับ
ได้ได้รวมพลนานไง คนเยอะมาก ขอบคุณที่มานะคะขอบคุณที่มานะ
ปิงไปให้หวยได้ด้วย
เย
ไม่ให้ไปแล้วไงเจ็ดหก
้
ไม่เอาเอาใหม่
เราไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะชวนอ่าฮะฮะฮะโอเคบ๊ายบาย เออ
ไหนที่เก่งๆ
ชวนคุยหน่อยได้ไหมอ่ะ ชวนอ่ะชวนคุยชวนคุย
พูด บอกเลยพูดเลย
อ่ะชวนคุย
เป้งเป้งพูดสวยไหม
ผู้สวยมากอ่ะตกใจด้วยเสียงดัง
ไปดูที่ไหนมา อืม
ข้างหลังได้ยินไหมครับ ได้ยินปิงเหรอ
เดี๋ยวถามนี่เร็วคิดไม่ออกไม่รู้
เอ่อ
ปิงขอท่าแมวหน่อยขอท่าแมวหน่อย ขอแมวด้วยขอแมวด้วย อุ้ยอะไรวะ
เป็นพี่กิต
อ๋อ
เป็นพี่กิต เป็นพี่กิต
เป็นแป๋วไม่ได้หรอ
เอาไมค์ลง
โอ้โห
พี่กิตทางนี้ด้วยค่ะพี่กิต
ใครน่ามีใครน่ารักมี
พี่กิตทางนี้
อะไรนะฮะ
พี่กิตจะมากี่โมง
birthday มีใครเกิดวันนี้ไหมฮะ หนึ่งคน อ๋ออ๋อเกิดเมื่อวาน Happy Birthday นะฮะ Happy Birthday นะ วันนี้เลย
เร็ว รีบคุยคุย
ผมต้องเอาอะไรให้พี่เขาดีไหม ครับผมให้อันนี้พี่เขากลับบ้านแล้วกันกลับใหม่พี่จะได้ไปร้องเพลงที่บ้านไง สุดท้ายต้องเลือกเนี่ยพี่ไปเลือกร้องที่บ้าน ใช่ไหม วันนี้เพิ่งเรียนเสร็จเอาไม่ใช่เฮ้ย
เคดี้มาช่วยเคดี้ กูไม่รู้ว่านึกไม่ออก
อะไรอ่ะ อะไรนะ ตื่นแล้วตื่นแล้วครับ มันเริ่มร้อนจริงๆเนาะ
จริงแบบ
ตอนออกมาไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ก็ โอเคครับ
อยู่น่ารักกี่โมงประมาณสองทุ่มครับ <laughs> ครับผมสวัสดีครับ
แป๋วได้ไหม
น้องปิงขอพี่กิตหน่อยครับ พี่กิตจะมากี่โมง
อยากให้เป็นแป๋วไม่ได้หรอ เป็นแป๋วเป็นแป๋วได้ไหม
ฮะ อุ้ย อะไรนะ
เป็นแป๋วได้ไหม
เป็นแป๋วไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
เป็นแป๋วไม่ได้
แม่รัก
แต่เนี้ยผมหลุดเป็นแป๋วทุกคนทุกทีเนี่ยเจอทุกคนเนี่ยผมเนี่ยน้องปิงแมวหน่อยน้องปิงสองนิ้วน้องปิง
อันนี้หยุดแล้วใช่ไหม
จบแล้วพี่กิตผมกิตไม่มีแล้ว
อันนี้หยุดแล้วใช่ไหม
ไปแล้วพี่กิตเมื่อกี้ไปแล้วเนี่ย
พี่จิไม่น่าย้อมครับ เพราะว่าตอนนั้นย้อมไปแล้วผมเสียนิดนึงใช่เลยไม่ค่อยอยากย้อมเท่าไหร่ ใช่
สปอนเซอร์ไปหรือยังครับ
สวัสดีครับ
ขอหวยหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวนะขอคิดก่อนว่าจะชวนอะไรคุยดีเดี๋ยวนะ
ขอหวยอะไร
สิบเก้าครับสิบเก้า ไม่รู้เหมือนกันใช่ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ครับก็ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยน้องปิงแก้ม เนี่ยจบแล้วพี่กิตอ่ะ
ก็มี ยิ้มหวานหวานหน่อย
พี่กิตเหรอ พี่กิตเหรอ
โอ้โคตรพี่กิตเลยกูว่า
เนี่ยเออเออเนี่ยเราก็หลุดยิ้มแล้วเนี่ยโอ้ อะไรนะ
ก็หนูเป็นพี่กิตอยู่นี่
ทางนี้เหรอ
เป็นยังไงวะ
ทางนี้เหรอ
เอาจังเลย เหงามากเลย มาหาหน่อย มาหาหน่อย
มารักกันตรงนี้หน่อย
เขากระโดดอยู่ข้างหลังดูเขากระโดดเขากระโดดอยู่เขากระโดดอยู่อุ้ยเขาเห็นเขาเห็นด้วยดิเขาเห็นเขาเห็นเขาเห็น
เอ้ย
นะเขาจะได้ถ่ายวิดีโอแล้วก็คือคลิปแต่ก็
เฮ้ยนี่กรี๊ดไม่ไหวแล้วนะ ทำมือเฉยๆได้ปะ มันกรี๊ดอะแต่ไม่ได้กรี๊ด
ป้ายมาทางนี้
ไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รักกันตรงนี้เนาะ ปานักพ่อนะ
แต่ฉันชอบสีตอนที่ไปงานบอลนะ สีเออ สีนั้นหล่อ
สองลูกได้สองลูกได้ฝั่งนั้นลูกนึงฝั่งนี้ลูกนึง
เกินไปว่ะ เราจะนั่งตรงนี้เหรอมันเปื้อนนะมองแล้วมันเปื้อนเปล่าวะ โซมไหมลูก มองพื้นแล้วนะเปื้อนเปล่าวะ
อะไรอะอุ้ยอะไร
อุ้ยสาววายต้องมองไหนเขาเขาจับคอให้กัน
เอาไม่เห็นนะ
เขาจับคอเสื้อตาดีว่ะ
เดี๋ยวอีนี่ก็จะมองหลังจริงอะ
เออก็ไกลอยู่ไม่เป็นไรเห็นเราไกล
ปิงจะลมแล้วอีกนิดนึง นิชานิชาขอรูปคู่หน่อยได้ไหมฝั่งเนี้ย
ๆย่อกันย่อให้เพื่อนหน่อย
มา
กันเนี่ย
เนี่ยโอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงดิ
โอเคครับก็ ขอบคุณนะครับสำหรับ อ่าเปิดปีใหม่ให้แบบอบอุ่นมากๆเลยนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับที่มาหากันนะครับ
ครับขอบคุณทุกคนมากนะฮะเปิดต้นปีมาก็ใจ
มาอาจจะตั้งกล้องสิ ยิ้มหวานๆหน่อยค่ะ
กลับบ้านดีๆนะขับรถดีๆด้วยรู้เปล่า
ถ้าไม่หวานกลับบ้านไม่ได้
รู้เปล่า น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
หิวข้าว
ชมใครวะชมกู
ตั้งกุ้งตั้งถ่ายรูปไหมมึงอ่ะพูดมาก
ขอขอทางนี้บ้างลูก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูเรียก
ฝั่งซ้ายก็สาวไว้
นิชาหมุนหน่อยหมุนหน่อย
นะ
ขอบคุณข้างหลังด้วยขอบคุณข้างหลังด้วยบ๊ายบาย See you นะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Take care บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วิชาปลาละพ่อนะ
นิชา
วิชา
นิชา
ขอบคุณนะสวัสดีครับ
ฟ้ารักพ่อนะนิชา สัตว์ไม่ทัน เขาคุยอยู่ พี่กีดพี่กีดพี่กีด นิชา